คำศัพท์ในชีวิตประจำวันกมานความโกรธบความนเื่อันเบื่อขยน่อั่นคเชื่อันความเชืันความเชื่อั่นาเนควั่ ความคิดสร้างสรรค์ค r ิ s i s วิกฤตรูราา้สึกอ,อยากรอยากรู้อยากเห็นเกา็งลา้านความพ่ายแพ้ d e ศรษ s ีภาวะซึมเศร้า k e p u t u s a หวังความสิ้นหวังความ c e w a a n ความผิดงควาง ketidak วั r c a y งแคความคลางแคลงใจความคลาสงสัยามิมคลา ความฝันเคลลล a h a ความเมื่อยล้ารู้สึกตกุดความหวาดกลัวปรกเลาหิยันการต่อสู้ปร a สาบ a ต a นมิตรภาพ ความสนุกสนานความเศร้าโศกสริไงนาบึงความสุขความความสุขความสวาม ความหวัง kelaparan ความหิวกตตาริกันน่าสนใจ s u ุ a c i t a ความสุขจิวมันจูบ Kesepian. Kuam ngau. Cinta. Kuam rak. Kemurungan. Sausok. Suasana hati. Arom. Optimisme. มองในแง่ดีกปากาันความหวาดกลัวเข็งบิงุงนันช่าง,งนสนเท่เขมรหรนความโกรธปนลาการการปฏิเสธ ungan ความสัมพันธ์ permintaan ร้องขอ jeritan เสียงกรีดร้อง keamanan การรักษาความปลอดภัย keterkejutan ช็อกเสียงยมรอยยิ้มเคลมบุตร์นความอ่อนโยนปิการันความคิดเต็มพึงพิจารณาอาร Anjing Herder. Sunak Jerman Shepherd. Hewan. Sat. Paru. Canggoy Pak. Berang-berang. Tua beaver, Gigitan. Babi hutan. Mu pa. Kandang. Krong. Anak lembu. Luc wua. Kucing. Meo. anak ayam lukai ayam Kai rusa kuang anjing sunak lumba-lumba โลมาเบบกเป็ดอลังนกอินทรีบูลูขนนกนกฟลามิงโกนกกระเรียน anak u d a ลูกม้าอาหารรูบาสุนักจิ้งจอกคบิงแพะติก ่านคลนจีกระต่ายอายมบตินาแม่ไก่บุรุงบางาวนกกระสาตันดุเขาสัตว์ Sepatu kuda. Keuk ma. Anak domba. daging kambing, Tali anjing. Sai jung, Lobster. Kung kam kram. Sayang hewan. ความรักของสัตว์มเนแตลิงมอนจองปากกระบอกปืนสารางังรังบุรุงฮันตูนกฮูก วนกแก้วบุุรรงมักนกยุุงงบดันนกระทุงเปนุ่นนกแพนกวินเฮวันพิอาร สัตว์เลี้ยงนกเปตดนกพิราบกลิ่นจีกระต่ายไก่จั่วไก่โต้งสิงห์ลาวสิงโตทะเล Burung camar, nok nang nuan, anjing laut, tra pra tap, domba, kek, ular, ngu, burung ranggung. นกกระสาอังสาหงอปกนฟอเรลปลาทราวดคาลคุนไก่งวงคูราคุระเต่า burung nazar. Irang. Serigala. Mapa.